วันนี้อยู่กับ LENSO Talk นะครับ ผมกระเปาวันนี้ได้แขกพิเศษมานะครับ นั่นก็คือน้องพัทแห่ง พี พี Max Center นั่นเอง
อย่าง Civic คันนี้ครับซื้อมากี่บาทครับ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ครับ
แล้วแต่งไปประมาณกี่บาทครับ
สี่แสนกว่าบวกลบนะครับ
แล้วถามแบบชาวบ้านเลยนะทำไมต้องเปลี่ยนเบรกแสนหกแล้วทำไมไม่ไปรถไฟฟ้า
พอมันกดปุ๊บมันไป
อ่าฮะ
มันไปแล้วมันไปยาวๆ
ครับ
รถสันดาปใส่เกียร์ ความเร็วมันยิ่งเยอะขึ้นตามรอบของเราตามเกียร์ของเรา
อ่า เหมือนมันไต่มันไต่ไป่อ่า
ใช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับ LENSO Talk นะครับ ผมกระเปาวันนี้ได้แขกพิเศษมานะครับ นั่นก็คือน้องพัทแห่ง พี พี Max Center นั่นเอง น้องพัทนั้นก็เป็นนักแข่งฝีมือดีคนหนึ่ง หลังจากคลิปนั้นเราก็มีข้อสังเกตกันว่าน้องพัทนั้นชอบเล่นรถพอสมควร
เกริ่นก่อนว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยน้องเขาขับแจ๊สเอ็น
อืม
เอ Civic เนี่ยมันเป็นเครื่องพันห้าเทอร์โบมันต่างกันเยอะไหม
ด้วยความว่ามัน เอ็น เอ กับเทอร์โบอ่ะมันมันฟ้ากับเหวมันลิบลับกันเลย
ครับผม
feeling
ต่างกันในที่นี้คือรับหญิงหรือว่ายังไงครับฮะ
ความเร็วในความในการไปรับครับเร็ว
อ๋อ ผมชงมาเลยนะผมชงเลยนะ
ใช่ <laughs>
ก็คือสามารถไปไปทันใจอ่าอ๋อ
ไปรับได้เร็วขึ้นครับ จะได้ไม่ต้องนั่งรอนาน
โอเคอย่าง Civic คันนี้ครับซื้อมากี่บาทครับ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ครับ
แล้วแต่งไปประมาณกี่บาทครับ
สี่แสนกว่าบวกลบนะครับ
โล
เบรกมันก็ราคาก็ได้อยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะ
ประมาณแสนหก
แล้วถามแบบชาวบ้านเลยนะทำไมต้องเปลี่ยนเบรกแสนหก
อย่างแรกเลยหรอ
เพราะเราเปลี่ยนล้อ
แอคด้วย
อ่าแอ๊ก
มาแล้วไง
ติดแอคด้วย
แอ๊กแอ๊ก
สุภาพสุภาพก็เป็นแนวทางให้ลูกค้า
อ่า
เป็นเบรก custom ครับ Cayenne นะครับหน้าหลัง
อ๋อเอามาทำ
Brembo ครับ มีเบรกมือไฟฟ้าด้วยครับ
และ
ก็ขยับราคาขึ้นไปอีก ขนาดจานข้างหลังจะเป็นสามสามศูนย์ครับ ข้างหน้าจะเป็นสามห้าศูนย์
ช่วงล่างมีอะไรบ้างครับพัด
ช่วงล่างก็มีปรับ camber ครับ
ใช่โชว์ของอะไรเอ่ย
Profender ครับ ด้านหน้าก็จะมีชุดคาร์บอนครับ ชุดคาร์บอนก็รอบคันเลยก็ สามหมื่นห้าพัน บวกลบ แล้วก็ชุดอินเตอร์ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ก็จะมีพวกท่อ ไอ ดี ครับมีแผงอินเตอร์ครับ
อ่า
ใหม่เลยใช่
ครับ
แล้วก็จะ blow off valve ยังไม่รวมจูนนะ อีกประมาณ หมื่นห้าพัน จากเดิมโรงงานประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้ผมไม่แน่ใจ
ครับ
ก็ขึ้นมาอยู่ สองร้อยสี่สิบ ครับ
แล้วบูทมันต้องเพิ่มไหมครับ
บูทต้องเพิ่มครับ
ครับ
ตอนนี้ขับอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เพราะไอเสียก็จะเป็นของโปรเดเกอร์ครับ
โปรเทคเตอร์ทั้งเส้น
ใช่ครับก็
อืม
สองจุดห้า สี่หมื่นกว่าบาท ปลายเป็นพักใหญ่สองข้าง จะเป็น
อ๋อ
อืม
ท่อคู่ ระบบน้ำมันผมใช้เป็น อี ยี่สิบ
หัวฉีดยังเป็นเดิมอยู่หรือว่าต้องโมขึ้นครับ
หัวฉีดก็เปลี่ยนแล้วครับ
สี่แสนสี่แสนห้าบวกลบไม่เกินนี้เท่ากับ
ก็เป็นล้านหก
ล้านหกแล้ว นี่ยังไม่รวมชุดล้อชุดยางที่ใส่เข้าไปอีกนะ JAGER YETI ครับ เอ่อ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ ออฟบวก สามสิบห้า ครับ สวยงาม รัดกับยางดีวันเซียสนะฮะ สองสามห้าสี่สิบสิบแปด
แว็บแรกที่เห็นแบบว่าใส่เสร็จแล้วเอามาดูเนี่ย
แวบแรกเลยคือแปลกตา
มันมันดูซิ่งจะดูซิ่งก็ซิ่ง
คมอ่ะ
จะว่าหรูก็หรูอะไรเงี้ย
อืม
มันไปได้สอง
ใช่
มันเหมือน
แบบ
ใช่
เป็นลายฮิตของ พี พี วี เขาช่วงกระแสช่วงเนี้ย
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ครับมันก็เลยโดน
เป็นลุคฟอร์ส
ถ่ายทอดมาถึง
อ่า รถเก๋ง
ห้ารูรถเก๋ง
ใช่
อืม
ดี วัน ซี เอส เนี่ยคือยางเขามีจุดเด่นเรื่องความนุ่มเงียบอยู่สนามเสียงดังชิบหายเลย ผมต้องการความสงบบ้าง
อ่า
ก็เลยเลือกใช้ครับผม
เพราะเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันแบบเนี้ยมันก็ควรยางที่แบบ
อยากขอแบบสะดวกสบายบ้าง
นุ่มเงียบหน่อยเออ อ่ะเข้ามาเรื่องเราดีกว่าแล้วทำไมไม่ไปรถไฟฟ้า
เข้าเรื่องของเรา
โดยส่วนตัวผมชอบ Tesla Model สาม โดยสวดทรงด้วย จริงๆแล้วรถไฟฟ้ากับรถสันดาปมันมันต่างกัน แบบสิ้นเชิงเลย
การจูนเครื่องได้การปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้ก็มีผลกับการตัดสินใจไหมครับ
มีผลครับมีผลมากๆด้วย ผมที่ที่ต้องการความเร็วในชีวิตอยู่แล้ว
อ่าผมไปลองนั่งเทสลามาเทสลามันก็แรงนะแล้วทำไมไม่ไปรถไฟฟ้า
เทสลาเนี่ยคือรถไฟฟ้ามันจะเป็นอารมณ์ที่แบบพอมันกดปุ๊บมันไป
อ่าฮะ
มันไปแล้วมันไปยาวๆรถสันดาปใส่เกียร์ความเร็วมันยิ่งเยอะขึ้นตามรอบของเราตามเกียร์ของเรา
ครับ อ่า เหมือนมันไต่มันไต่ไปอ่า
ใช่
อยากให้พัดมองถึงข้อดีข้อเสียของการมีรถไฟฟ้ากับรถสันดาปหน่อยว่าพัดมองคิดเห็นอย่างไร
ข้อดีของรถน้ำมันเนี่ยคือมัน service ง่ายแล้วมันหาที่
ครับ
service ได้ทั่วประเทศเพราะว่ามันเป็นรถที่นิยมอยู่นะครับในปัจจุบันรถไฟฟ้าเนี่ยที่
อืม ใช่
service มันอาจจะไม่ได้มากนักเท่าที่รถน้ำมันมีก็อาจจะแบบเป็นทางเลือกที่ยังไม่ตอบโจทย์ส่วนตัวของผมเท่าไหร่
อย่างก็คือต้องแบบเวลาเดินทาง
อ่าใช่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 
ต้องคำนวณระยะกิโลแต่ถ้าน้ำมันเหมือนเราขับไปไหนหมดก็เติมเออ
เติมได้เลยปั๊มมีทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ถ้ารถไฟฟ้ามันก็ต้องคำนวณหาที่จุดที่ชาร์จสมมุติเราเดินทางไปสามคนผมใช้รถไฟฟ้าคันเดียวที่เหลือสองคนก็ต้องรอ
อ่าใช่ใช่รอชาร์จ
ถูกไหม <laughs> เออ เสียเวลาแบบอ่ะมันก็อยู่แล้วแต่ต้องคำนวณนี่แหละ
แต่ข้อดีของรถไฟฟ้าก็มี
ก็มีเยอะ
อ่ะไหนอ่ะลองลองช่วยกันแบบ
อย่างคือ ถูก
อย่างเมตาก็สี่ห้าแสน
อ่าใช่
หรือถ้าเป็นขยับขึ้นหน่อยก็เป็นดอลฟินดอลฟินก็มีเจ็ดแปดแสนขายดีมาก
อืม เอ็มจีสี่ แบบผมว้าวนะพัดมันเขาบอกว่าจอดทิ้งไว้สามชั่วโมงกินแบตไปกี่เปอร์เซ็นต์เองนะพี่ต้นเออ
ห้าหกเปอร์เซ็นต์เอง
โอ้
ถ้าเทียบกับน้ำมันอ่ะลองจอด <laughs> จอดทิ้งไว้สามชั่วโมงดิ
หายไปสามขีดโอ้โห
เออ
ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันเรื่องน้ำหนัก
รถไฟฟ้ามันจะมีน้ำหนักที่เยอะ
ใช่เพราะว่าแบตลูกใหญ่ครับกี่ลูกก็แล้วแต่สี่ลูกสามลูก
ครับผม ใช่อีกพักนึงแหละมันคงแบบเราก็ต้องมีกันแล้วแหละผมดูทรงรถไฟฟ้า
ถ้าถ้าพัดมีเมื่อไหร่เราคงมีเมื่อนั้นนะครับ
เออ
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปพรุ่งนี้พร้อมผมเลย
ไปจองรถคันใหม่แล้วครับ
ไปซื้อทามิยามาเล่นนะพี่
<laughs> อย่างเราอ่ะมีรถน้ำมันแล้ว
ครับ
แล้วแฟนเราอาจจะซื้อให้แบบเป็นรถไฟฟ้าอีกสักคันผมว่ามันตอบโจทย์นะถ้า feel แบบนั้นอ่ะ
ถ้าคุณมองว่าคุณไปกลับแล้วไม่เกินระยะสามร้อยโลแล้วที่บ้านมีที่ชาร์จนะอันนี้ตอบโจทย์
คุ้มอ่า
คุ้มเลยยังไงกำไรเราเนาะ
กำไรเรา
โอ้กำไรเราเลย
อยากนั่งฟังเพลงแอร์เย็นในรถไฟฟ้า
ใช่
ขับไปง่ายๆสบายๆรถน้ำมันอย่างนี้แล้วยิ่งเครื่องเต็มอย่างนี้แล้วเจอรถติดๆอย่างนี้
อือหือ บอกได้คำเดียวว่าแดก
<laughs> ก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าแบบ
มีดีมีดีคนละอย่างแหละแลกกันหมัดต่อหมัดเลยรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันถ้าชอบแบบซิ่งซิ่งให้อารมณ์แบบ
เออใช่
feeling นักแข่งก็ไปรถสันดาปรถน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าชอบแบบเงียบๆสบายๆฟังเพลงดูหนังชิลๆหรือจะให้เทสลาขับให้แบบมี autopilot กินข้าวไปขับรถไปก็
อืม อ่า
เออใช่โหมดการขับขี่
อ่า
เออ
เยอะนะแล้วก็ลูก
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็
เล่นมันค่อนข้างเยอะ
ใช่ ระบบช่วยจอดให้ตั้งเยอะนะจอดแคบๆจอดยากๆหรืออย่างผู้หญิงขับแล้วแบบจอดไม่
ตรงเนี้ย
ถอยจอดให้เอง
ค่อยถนัด อ่าใช่แบบนั้นอะอย่างเราก็เป็นมีระบบช่วยจอดให้แฟนเหมือนกันนะ
ทุกวันนี้อ่ะถ้าสมมติเคย
ก็ต้องเดินลงรถมา
อ่า
สรุปแล้วถ้าเป็นพัดพัดก็จะยังเลือกรถน้ำมันอยู่
ใช่ครับ
ยังยังไม่อยากไปรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
มันยังมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่นิดหน่อย
ครับ
ข้อดีข้อเสียคนละอย่าง
แล้วล้อตัวเนี้ยครับพี่ต้น
ครับ
วกกลับมาที่ล้อก่อนล้อตัวเนี้ยมีกี่สีพี่ต้น
ตอนนี้นะครับมีอยู่สี่สีนะครับมีสี บี เค นะครับสีดำเงาอย่างนี้แล้วก็มีสีดำด้านนะครับแล้วก็สี Hyper Black ครับเป็นขอบสิบแปดนะครับกว้าง แปดจุดห้า นิ้วนะครับออฟบวกสามสิบห้าจริงๆ Lenso เรามีการรับประกันที่ครอบคลุมนะครับอย่างเรื่องล้อเนี่ยล้อครอบคลุมมากเลยเพราะว่าการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็สีมีรับประกันสองปีนะครับไม่ว่าพัดจะไปขับแล้วหินกระเด็นใส่แล้วสีลอกสีร่อนเคลมนะเคลมได้เลยฟรีครับส่วนยางเนี่ยนะครับถ้าแบบ
เข็นได้เลย
พัดใส่อยู่แล้วพัดลงทะเบียนนะครับ บาดบวมแตกตามพัดสามารถเคลมที่ร้านยางเนี่ยมีการรับประกันโครงสร้างสองปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ
ครับผมก็ผมขอฝากนะครับช่องทางการติดตามนะครับก็ พี พี Max Center นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ ไอ จี
ครับ
Facebook นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ
ครับ
ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ
ผลงาน
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยรถ
อ้าว
แข่งรถของเรา
รถแข่ง
รถแข่งนะครับผม พี พี Max Center นะครับเอ่อ Sonic นะครับผมเบอร์หกแปดนะครับผม
แข่งในรุ่นอะไรครับ
แข่งในรุ่น Isuzu นะครับผม One Make Race สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับเบอร์ สิบเก้า
ติดตามนะครับส่วนพวกผมจะเอาอะไรมาเสนอกับเพื่อนๆอีกคอยดูนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ